วันนี้อากาศดีครับ ฝนตกปรอยๆมาทำอะไรเอ่ย มาที่ร้านเค้กครับ ที่สี่แยกปากท่อร้านเค้กฮะ ร้านเพื่อนของน้องอ้อมเองฮะร้านเค้กนี้ฮะ นี่ฮะเค้ก โอ้โห จะหมดแล้ว สงสัยคนจัดงานวันเกิดกันเยอะฮะวันนี้ ดูฮะเหลือน้อย <laughs> เอาตัวไหนดีเอ่ย รู้ไหมครับว่าจะมาร้านเค้กนี่จะซื้อไปเซอร์ไพรส์ใครเอ่ย เรียบร้อยแล้วครับ นี่ เค้ก เดี๋ยวกลับบ้านแล้วฝนตกปล่อยๆฮะ วันนี้ฝนฟ้าไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ฝนตก ร้านเค้กสี่แยกปากท่อใกล้ๆบ้านเองครับ กลับบ้านแล้ว นี่ฮะ น้องอ้อม พี่สาวคนโต จะมาเซอร์ไพรส์แม่ฮะ วันนี้ฝนตกแม่ก็ยังไม่รู้ตัวนะครับ นี่ฮะสามสาวฮะน้องอ้อมน้องออมน้องอิ๋วฮะ แม่ไม่รู้ตัวเลยครับ ตอนนี้แม่มะลิไม่ค่อยสบายนะครับ แม่มะลิไม่ค่อยสบาย นอนอยู่ที่เตียง ไม่ วันนี้เป็นวันเกิดของแม่มะลิฮะวันที่30กันยา วันนี้ก็พอดี เขาไม่สบายฮะแม่มะลิไม่สบายเลยฮะ ไม่สบายตั้งแต่เมื่อคืนนะฮะ ก็ น้องอ๋อมก็ได้โทรหาพ่อ น้องอ๋อมมานี่ นี่เนี่ยน้องอ๋อม น้องอ๋อมอยากเซอร์ไพรส์แม่ พี่อ้อมนะ ก็ ซื้อ น้องอ้อมก็ซื้อเค้กมาเองฮะน้องอ้อม <laughs> ซื้อเค้กมาเซอร์ไพรส์แม่ฮะ
แล้วถ้าผมก็ขอบคุณ
น้องอ้อมนี่พี่คนโตครับน้องอ้อม
ครับ
นี่ก็
แล้วแม่อ้อมขอผมจะเป็น
น้องออมน้องอิ๋ว อ้าว
เออ
ไป
ไป
พูดกันร้อน น้อย น้อย
โอ้
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Birthday to you.
Happy birthday.
Happy birthday.
ได้ไหมเลย
Happy birthday
น้องอ๋อมน้องอ๋อมน้องอีฟไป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 
Happy birthday อ่ะถือดิ
ไปไปไป
to you.
เอ้ยแม่มะลิอ่ะ
อ้อมร้องดิ Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy
Happy
Birthday to you ลองด้วยดิน้องอ๋อม
birthday to you. Birthday Happy birthday
birthday. Happy birthday.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
อ่ะแม่ขอพรดิขอพรก่อนดิไม่
อ้าวเดี๋ยวอ่ะ
ขอพรตอนนั้น ต้องขอพรก่อน
แม่มะลิ
ขอให้แม่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะ
แม่มะลิหน้าตาไม่สดชื่นนะครับแม่มะลิไม่ค่อยสบายครับ อ้าว
ใครซื้อมาให้แม่
เป่าเค้กเป่าเค้ก อ้าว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 
ลูกนะ
อ้าวตบมือ
นะลูกนะ
น้องออม
เปิดไฟได้แล้วกลัวมันมืดไป
ถือให้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอ่ะ
โอ้
วางก่อน
โหเล่นอยู่กันเล่นเล่นเล่น
น้องอ๋อมมีของขวัญให้แม่เปล่า
มามือ
ไม่มีของขวัญทำยังไง
สอบที่นี่ไปกี่ชิ้น
อ้าวน้องอ๋อม ไม่มีของขวัญให้แม่ทำไงอะ ฮะ
แม่
อ๋อรักแม่
รักทุกคนเลย
หอมแก้มยังหอมแก้มยัง หอมแก้มแม่ยัง
ทำแล้ว
เออ แม่มะลิไม่ค่อยสบายนะแม่มะลิ หน้าโทรมๆนะ นอนอยู่ที่นอนตั้งแต่เมื่อคืนนี้ เอาไปนั่งกับแม่สิ น้องอ๋อมนั่งกับแม่ไปนั่งกับแม่ไป น้องอ้อม น้องอ้อมไปนั่งกับแม่ดิ
เอากูถือเค้กกูอยากถือ
เอา น้องอ้อม
อย่าจิ้มดิ
นี่น้องอ้อมน้องอ้อมอ้าว ว่าไงอวยพรแม่ยัง <laughs> ฮะ นี่เค้กนะนี่ไหนดูสิ เค้กเนี่ย47 <laughs> ไม่ได้จุด ไอ้
อายุแม่สี่
เลขอะ ฮะ แม่มะลิไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะ
46
46
ย่าง47
7แต่ว่าติดเนี่ย
ค่ะ
44
เนี่ย แม่มะลิบอกว่า ไม่ ต้องการของขวัญใดๆทั้งสิ้นนะแต่แม่มะลิขอเพียง ให้ลูกๆอยู่ ข้างกายอย่างนี้ตลอด ไปแค่นี้แม่มะลิก็มีความสุขแล้ว เฮ้ยแม่
อ่ะ
เป็นไงวันนี้
แม่
ฮะ
ถือให้เดี๋ยวหนูถือ
แม่มะลิก็มีความสุขค่ะ
นึกไม่ถึงนะ
ตื้นตันค่ะ
<laughs> ฮะ ฮะ
ไม่คิดว่า ลูกอ้อมจะมาค่ะ
เอ
ลูกอ้อมไม่ค่อยสบายนะคะ
อ ไม่เรียกว่าน้องอ้อมจะมา
ค่ะ
น้องอ้อมเขาไม่ลืมหรอกวันเกิดของแม่
ค่ะ วันนี้ไม่ค่อยสบายไม่ได้ไปขายของค่ะ
แม่มะลิ ตอนนี้ก็
เมื่อกี้สิ
46 เต็มฮะย่าง47
ค่ะ
อยู่เก่าไหม
เกิดวันที่30 กันยายน น้องอ้อม
อยากกินแล้วอ่ะ
พี่อ้อมมาเซอร์ไพรส์เอาให้แม่ตัดเค้กก่อนเอาไอ
ไม่มี
เดี๋ยววางนี่วางนี่วางนี่ให้แม่ตัดเค้กให้หนูกินไปเอามีดใน รถมา
พี่ชิม
ในรถ
ทีนี้
แม่มะลิก็นอนอยู่นี่ นี่นอนที่นอน
ไปไหนกันนะ
เตียงของน้องอาร์มนะฮะ
น้อย
แม่ไปไหน
ดูดิ
แม่เอา
บอกพี่อ้อมกินเค้กก่อนสิลูก
อันนี้แปลว่า Happy Birthday
แม่นอน
อ้อมมากินเค้กตีแล้ว
สมแต่เมื่อคืน
เฮ้ยไอตีเขาจะถ่ายรูป
ฮะ
พี่ตีเอาแมวไหม
น้องอิ๋วน้องอิ๋ว น้องอิ๋วไปไหน
อยู่นี่
อ้าวมานี่ดิแม่ตัดเค้กให้เนี่ย อ้วนไปเอาจานมาไปเอาจานมา
กี่อัน
พี่อ้อมตักกี่อัน
นี่เค้ก
เอานี่
น้องคงมาจานกี่อัน
กี่อันก็มา
ร้อน
รอนะคะ
เอาร้อนเอาออก
นี่เป็น เตียงที่นอนของน้องอาร์มนะฮะ
แม่เดี๋ยวเพิ่งแม่ขอจัด
ที่นอนของน้องอาร์มก็
ตัวจานไว้ก่อนนะคะ
แม่
นี่เรามา
ไม่สบายฮะ ก็ดูหน้าโทรมๆนะครับ
แม่อย่าไปแกะตรงนี้มันไว้สวยๆก่อน ไปเลย
เดี๋ยว
อย่าเพิ่ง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 
ค่อยดึงค่อยดึง แม่ตัดให้
แม่หนูออกขึ้น
ว่าจะไป บ้านหมอปลา
ว้าว
เมื่
เดี๋ยวนะค่อยๆ
อเช้าฮะ
มาผลอาจารย์มาลูก
ก็พอดี
รีบตัดนี้
แม่มะลิไม่สบาย อันนี้ก็ยังชั่วนะฮะทานย
โม
าไปทานเกลือแร่ ก็ มีแรงขึ้นมาหน่อยฮะแต่เมื่อคืนนี้ไม่ไหวครับ
อยู่ข้างใน
นอนสมก็ ออกมาจากห้องก็มานอนเนี่ยที่ เตียงของลูกชายน้องอาร์ม
รสสตรอเบอรี่
แล้วก็ แม่มะลิก็ไม่คิดนะว่า น้องอ้อมจะมาเซอร์ไพรส์
ล้มเลยลูกล้มเลย
ใน
ล้มไม่เป็นไร
เอา
วันเกิดของแม่มะลิวันที่30 กันยาฮะ
ค่ะ
อันนี้ของหนู
ไม่รู้